สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขค่ะพี่น้องคะก่อนสิไปเบิ่งข้อมูลเนาะค่ะ แจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้องสำหรับคอหวยเนาะค่ะพี่น้องคะเดือนกรกฎาเด้อพี่น้องหวยออก3เทียเนาะค่ะ1กรกฎาคม1งวด16กรกฎาคม1งวด31กรกฎาคมอีก1งวดเนาะค่ะเนื่องจากวันที่3วันที่1เนาะค่ะเป็นวันเข้าพรรษาเนาะค่ะหรือวันวิสาขบูชาเนาะค่ะพี่น้องคะก็เลยมาออกวันที่31กรกฎาคมเนาะค่ะถูกใจนักสู้คอหวยเนาะค่ะมักเสี่ยงโชคเนาะค่ะสู้กันต่อไปแล้วก็รวยๆกันทั้ง3งวดเนาะค่ะพี่น้องคะกะก่อนสิเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเนาะค่ะพี่น้องคะมีแนวทางที่พ่อแม่พี่น้องรอคอยหลายสำนักเนาะค่ะพี่น้องเลขดังติดกระแสงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะพี่น้องคะรวมไว้อาลัยแด่หลวงปู่แสงยานวโรละสังขารอย่างสงบ19มิถุนายน2566เวลา 19:13 น.สิริอายุ99ปี75พรรษาเนาะค่ะน้อมกราบส่งหลวงปู่แสงสู่แดนพระนิพพานเนาะค่ะวิธีถวายเพลิงศิละสังขารเนาะค่ะวันที่25มิถุนายน2566เนาะค่ะพี่น้องกะขออนุญาตเบิ่งแนวทางหลวงปู่แสงยานวโรเนาะค่ะพี่น้องคะวันจันทร์ที่19 2566ขึ้น2ค่ำเดือน8ปีเถาะเนาะค่ะเวลา 19:13 น.เนาะค่ะอายุ99ถึง100ปี75พรรษาอุสมบท1มิถุนา2490เกิดวันที่1กันยา2467เนาะค่ะทะเบียนหลวงปู่5980เนาะค่ะเลขที่ชนมาแรงก็คือ490เนาะค่ะตรงรหัสรัชกาลที่10นำเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งข้อมูลเพิ่นค่ะ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 รหัสพระองค์ 904 รัชกาลที่ 10 วันพระราชสมภพ 28 กรกฎาคม หรือเดือน 7 2495 พระชนมายุครบรอบ 71 ถึง 72 พรรษา วันราชาภิเษก 04 เดือนพฤษภาคม หรือเดือน 5 2562 ครบรอบวันราชาภิเษก 4 ปีทรงขึ้นครองราชย์วันที่ 13 เดือนตุลาคม 2559 ครบรอบขึ้นครองราชย์ 7 ปีนะคะ 07 เครื่องบินพระที่นั่ง 90410 รถยนต์พระที่นั่งรยล 03621 และรยล 28795 287 ออกไปแล้วงวดที่แล้วค่ะ งวดนี้มีสิทธิ์ที่จะออกในแถวแถวนี้เลย เลขมาแรง 795 04 90 มาอีกครั้ง 94 มีโอกาสมามากๆเลยค่ะ สูงมาก 71 10 แล้วก็ 28 แต่ส่วนตัวอาจารย์ส้มชอบเลขรถยนต์พระที่นั่งมากๆเลย 03621 มีสิทธิ์ออกแบบ 3 ตัวตรงๆเลยนะคะ
มาไปต่อกันที่แนวทางนี้เนาะค่ะพี่น้องรูดที่ 9 และ 1 12 18 19 67 64 เน้นๆ 29 69 269 218 667 069 เนาะค่ะพี่น้องคะ มาตามต่อกันที่แอดนางฟ้าเนาะค่ะรูด 7 และ 8 เนาะค่ะตัวเลขที่วิน 6 7 8 1 2 3 เนาะค่ะ 61 62 63 71 72 73 81 82 83เนาะค่ะแนวทางคู่โต๊ดบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง ตามต่อกันที่แนวทางคู่เมืองสรุปล่างเนาะค่ะพี่น้องคะเด่น 2 2 5 2 8 เด่น 4 4 5 4 8 เด่น 7 7 5 7 8 เด่น 8 8 5 และ 88 มักเด่นใดจัดเด่นนั่นเนาะค่ะงบหลายจัดทั้งเบิดค่ะพี่น้องคะ ตามต่อกันที่แอดปีชาเนาะค่ะพี่น้องงวด1เดือน7 66 วิ่งรูดที่ 1 851 582 561 583 51 61 81 85 52 82 56 53 และ 83เนาะค่ะพี่น้องรอใบเน้นของเพิ่นเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดปีชาเนาะค่ะพี่น้องคะ มักแนวทางท่านใดอย่าลืมแคปไว้เนาะค่ะพี่น้อง ระวังแนวทาง049หรือ904เนาะค่ะชนกับหลวงปู่แสงนำเด้อพี่น้อง มาไปท้ายคลิปนี้กับแอดนางฟ้าใจเกินร้อยเนาะค่ะแนวทางล่างเดินดีมาต่อเนื่องเนาะค่ะพี่น้องคะล่าสุดกะ03เนาะค่ะงวดนี้ปล่อยมาแล้วเนาะค่ะแนวทางล่างเด่นที่9และ2เนาะค่ะ62 92 82เน้นๆหนักๆที่69และ79เพิ่นว่าแนวทางฟันเพิ่น9และ2มาแน่เนาะค่ะพี่น้องคะ กะเป็นเพียงข้อมูลและแนวทางเท่านั้นเล่นอย่างมีสติด้วยความปรารถนาดีจากแอดนางฟ้าใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง มีหลายๆท่านเม่นถามแอดเนาะค่ะแอดระดาฟ้าวไปไสเนาะค่ะพี่น้องแอดระดากะ ฟ้าวไปทำงานหาเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะบ่อยากให้คลิปยาวเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันที่21เป็นวันเกิดของแอดเนาะค่ะ ครบรอบอายุ49ปีเต็มปีนี้เนาะค่ะพี่น้องคะไปแล้วค่ะพี่น้องไปสู่งานกันต่อค่ะสวัสดีค่ะ